KRUAUN JAIDEE นะครับ วันนี้ใน อี พี หนึ่ง นะครับ เริ่มกันด้วยการสร้างโปรเจกต์ก่อนนะครับ ก็ให้ท่านเปิด Google Drive ในบัญชีของท่านขึ้นมานะครับ แล้วก็ ง่ายๆครับ คลิกขวาครับ คลิกขวานะ แล้วก็ ให้สร้าง เพิ่มเติมไปด้านด้านบนดีกว่านะครับ ด้านบน จะเห็นชัดกว่านะครับ โอเคเนาะ คลิกขวานะครับ เพิ่มเติมแล้วก็ สคริปต์ Google App นะครับ อย่างนี้ก็ได้เนาะ หรือไปตรงด้านขวานี้นะครับ ไปตรงใหม่ครับ แล้วก็เพิ่มเติม แล้วก็จะมี สคริปต์ของ Google App นะครับ คลิกลงไปเลยครับ พอคลิกสร้างลงมานะครับ ท่านมาดูที่ Google Drive ครับ ก็จะเกิดเป็นไฟล์แบบนี้ โล่งๆแบบนี้ สัญลักษณ์เป็นลูกศรสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ ผมขยายให้ดูนะครับ อย่างเงี้ยเรียกว่าไฟล์ ที่เรียกว่า Google App Script นะครับ เราเรียกไฟล์ App Script ที่เป็น standalone นะครับ เป็น standalone ซึ่งหน้าตามันเป็นยังไง หน้าตาแบบนี้ครับ อ่า ก็จะเป็น หน้า App Script แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีโครงการไม่มีชื่อนะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชัน my function เป็นฟังก์ชันพื้นฐานให้เรา นะครับ แต่ว่าใน อี พี หนึ่ง นี้นะครับผมจะพาทัวร์ก่อน เนาะว่า ใน หน้าเนี่ยเราเรียกว่าอะไรบ้าง มันใช้งานอะไรบ้าง นะครับ ใช้งานอะไรบ้างเนาะ ตัวนี้เป็น App Script นะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไป ก็จะพามาที่โครงการของฉันนะครับ เราก็จะมีโครงการที่ไม่มีชื่ออยู่นะครับ เนาะเขาจะพามา ก็คือพาเข้าไปใน Google Drive ของเรานั่นแหละ นะครับ ตรงนี้เรา กดย้อนหลังได้นะครับ แล้วเราก็สามารถ คลิกตั้งชื่อตรงนี้นะครับ แล้วเราตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ introduce อย่างนี้ก็ได้นะครับ จะใช้การ enter หรือการคลิกคำว่าเปลี่ยนชื่อลงไปเลยก็ได้เนาะ อันนี้เอา กดคำว่าเปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน เนาะ อ่า ก็จะเป็นการบันทึกนะครับ ใน Google Apps Script ตัวนี้ไม่ได้เป็นการบันทึกอัตโนมัติ เหมือนใน ชีต เหมือนใน Spreadsheet เหมือนใน Google Slide Google Doc นะครับ เวลาที่เราแก้ไขอะไรต่างๆเนี่ย เราต้องบันทึกเองนะครับ เช่นเราเปลี่ยนชื่อฟังก์ชันตัวนี้ให้เป็น get data อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ จะมีเครื่องหมายตรงนี้นะครับ บันทึกโครงการตรงนี้ขึ้นมานะครับ ตอนแรกจะยังไม่ชัดนะครับ เราก็เขาก็จะชัดขึ้นมาเมื่อเรามีการเปลี่ยนแปลงในโค้ดหรือในอะไรก็ตามนะครับ เราก็ทำได้สองวิธีก็คือเอาเมาส์เข้าไปวางนะครับ แล้วกดบันทึกนะครับ หรือเมื่อควรใส่เลขหนึ่งเข้าไปนะครับ เราสามารถกดคีย์ลัดเป็น Control S Control S Singapore หรือใน Mac ก็จะเป็น Command S นะครับปึ๊บก็จะขึ้นว่ากำลังบันทึกโครงการแบบนี้นะครับ โอเคเนาะ เอาใหม่เนาะคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็บันทึกไปเลย ก็จะขึ้นบันทึกโครงการนะครับ อันนี้คือการบันทึกนะครับ ทีนี้ส่วนต่อไปนะครับ แถบ แถบตัวนี้ อันนี้ก็คือการย้อนกลับนะครับ เนี่ยครับ ย้อนกลับก็คือ redo นะครับ ส่วนตัวนี้คือ undo นะครับ redo ก็คือย้อนกลับ undo ก็คือไม่ทำนะครับ กลับมาที่เดิมเนาะทีนี้ต่อไปตัวไฟล์ตัวนี้นะครับ ก็จะมี สอง อันก็คือบวกตรงนี้นะครับ ใน Google Apps Script นะครับ เราสามารถสร้างได้ สอง แบบก็คือสร้างเป็น script dot gs นะครับเราเราจะได้ไฟล์นามสกุล .gs นะครับ ก็คือเขาจะให้ตัวพื้นฐานมาเลยนะครับในตัวนี้เป็นก็คือถ้าในภาษาอังกฤษก็จะเป็น code dot gs นะครับ ส่วนตัวนี้ขวนใช้ตั้งตั้งบัญชีใช้ภาษาไทยนะครับ มันก็เลยขึ้นเป็นรหัส จี เอส นะครับ แล้วก็อีกอันเมื่อกี้ที่เราเห็นนะครับ เราสามารถสร้างไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ซึ่งกดเข้าไปก็จะมีให้เราตั้งชื่อนะครับ สมมติว่าควรตั้งชื่อว่า index แล้วกันเนาะ ไม่ต้องมีนามสกุลนะครับ แล้วเราก็ enter ก็จะได้ไฟล์มาใหม่ก็คือ อันนี้เป็น tag เอช ที เอ็ม แอล นะครับ เป็น tag เอช ที เอ็ม แอล ห้า เนาะ นี่ที่มี doc type แบบนี้นะครับ มี head มี body นะครับ มีแท็กเปิด แท็กปิดเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้สามารถเอาไปใช้สร้างเว็บแอปได้นะครับ อ่า โอเคเนาะ ส่วนในรหัส จี เอส ตัวนี้เราก็จะทำงานกับตัว แอปต่างๆนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่า Google Apps Script เนี่ยมันสร้างเอาไว้เพื่อที่จะสนับสนุนแอปนะครับ ในกรณีที่ผู้ใช้แอปเนี่ยไม่ไม่สามารถใช้ความสามารถของแอปแต่ละแอป เช่น Spreadsheet App Slide App ให้ขั้นสูงกว่านี้ก็คือ Advanced น่ะนะครับ โดยธรรมดาก็จะใช้เราพื้นฐานทั่วๆไปเนาะเป็นเป็นโปรแกรมบันทึกเอกสาร เก็บเอกสารทำการคำนวณอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับ แต่ถ้าในสิ่งที่แอปให้มาไม่สามารถไม่สามารถทำได้ตัวนี้ Google Apps Script เนี่ยจะเป็นตัวที่มาสนับสนุนให้แอปต่างๆ มีประสิทธิภาพสูงสูงขึ้นนะครับอ่ะเห็นภาพชัดๆกันไปเลยเนาะตัวนี้นะครับลิงก์ตัวนี้อ่ะพูดถึงตรงภาพรวมตรงนี้นะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไป ท่านจะเห็นว่าตัวนี้เราสามารถทำสำเนาได้นะครับ เวลาที่เราส่งลิงก์ให้ใครแล้วให้เขาคือเขาอยากได้โปรเจกต์ของเราเนี่ยจะเอาไปใช้เป็นของส่วนตัวของเขานะครับ เราสามารถให้เขากดสำเนาตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะตัวนี้ก็สามารถติดดาวในใน Google Drive ได้เลย ตรงนี้ก็เป็นตัวลบเนาะลบโครงการทิ้งไปนะครับ ถ้าเรามาหน้านี้ก็จะบอกว่าประสิทธิภาพในการทำทำงานเนี่ยถ้ามีมีข้อผิดพลาดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเขาก็จะคำนวณให้นะครับ อันนี้เป็นการเรียกใช้ นี่เป็นผู้ใช้มีสคริปต์กี่คนมีจำนวนผู้ใช้แต่ละวันเท่าไหร่นะครับอ่ะโอเคเนาะส่วนตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้เรียกว่าตัวแก้ไขสคริปต์นะครับ ตัวนี้ก็คือหน้าเดิมหน้าแรกที่เราเปิดมานะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยช่วยเราแก้โค้ดต่างๆ ก็คือ ไอ ดี อี ของ App Script นั่นเองนะครับอ่ะส่วนตัวนี้ Trigger เดี๋ยวเราจะพูดในตอนที่เราสร้างโปรเจกต์นะครับ อธิบายคร่าวๆก็คือ Trigger ตัวนี้ก็คือ คลาสหรือคำสั่งมันเป็นการตั้งค่าตั้งค่าให้ฟังก์ชันที่เราเขียนเนี่ยมันทำงานอัตโนมัตินะครับ เราเรียกใช้อัตโนมัติได้เนาะเพราะโดยธรรมดาเนี่ยฟังก์ชันต่างๆที่เราเขียนลงไปเนี่ยมันจะไม่มันก็ทำงานของมันเองแต่ว่าถ้ามันไม่ถูกเรียกใช้มันจะไม่ทำงานนะครับ มันก็เป็นแค่ข้อความธรรมดาอย่างเช่นฟังก์ชัน get data เนี่ยถ้าเราตั้ง trigger นะครับตัวตั้ง trigger มันมีหลายแบบนะครับ เดี๋ยวเราจะพูดในลงรายละเอียดอีกทีนึงให้ให้ทราบไว้ก่อนว่าอันนี้คือตัวตั้งเวลาหรือตั้งค่าเนี่ยถ้าเราคลิกขึ้นมาก็เพิ่ม trigger ตรงนี้ บริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับ ตัวถัดไปเนาะอันนี้เป็นตัวแนะนำก่อนนะครับ หน้าตามันว่ามันใช้อะไรได้บ้าง ส่วนของการเรียกใช้นะครับ ส่วนของการเรียกใช้เนี่ย มันจะบอกว่า ห้า นาทีสุดท้ายเนี่ย เรามันมีการใช้งานอะไรบ้างนะครับ ถ้าไม่มีเราก็ปิดไปนะครับ อ่า ก็ตัวนี้ก็จะบอกเป็นเรียลไทม์นะครับ เราสามารถเปิดปิดได้นะครับ แสดงแบบเรียลไทม์เนาะด้านบนบริเวณนี้นะครับ อ่าโอเค ตรงนี้จะเป็นตัวที่บอกสถานะนะครับว่า มันมีการเรียกใช้ ตัว Apps Script เนี่ยไปกี่ครั้งแล้วนะครับ แต่อันนี้คือเรายังไม่มีการใช้เลยนะครับ มันก็จะไม่ขึ้นอะไรต่างๆ ไม่มีผลลัพธ์นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ การตั้งค่าโครงการนะครับ คลิกเข้าไปเนี่ยท่านจะเห็นเรา สามารถเข้าไปตั้งค่าเวลาของ เดิมเดิมเนี่ยมันจะเป็นของของอเมริกานะครับ แต่นี้ครูอันได้ตั้งค่าของครูอันแล้วให้เป็น เวลาอินโดจีนกรุงเทพนะครับ ก็คือ จี เอ็ม ที บวกเจ็ดนะครับ โซนเวลาของเรานะครับ ให้ท่านตั้งไว้เลยนะครับ ตั้งไว้เลยนะ คลิกเข้าไปข้างในนะครับ ถ้าเดิมเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้เลื่อนลงมาเนี่ย จี เอ็ม ที บวกเจ็ด เวลาอินโดจีน แล้วก็กรุงเทพนะครับ อ่า ตัวนี้ อันนี้เป็น บันทึกในระบบคลาวด์ให้เปิดไว้ แล้วก็ run time ใน Chrome เวอร์ชันแปด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่ๆแล้วนะครับ มีตัวอำนวยความสะดวกให้เยอะแยะนะครับ ก็ให้เปิดไว้นะครับ ทีนี้ตัวนี้คืออะไร แสดงไฟล์ manifest appscript dot json เนี่ยในเครื่องมือแก้ไขเนี่ย ถ้าเราคลิก เราติ๊กลงไปนะ ตอนเดิมเป็นแบบนี้นะ ถ้าเราติ๊กลงไปนะครับ แล้วเราลองกลับมาที่ตัวแก้ไขตัวนี้นะครับ คลิกลงไป ท่านจะเห็นว่าเราจะมี appscript dot json ตัวนี้ขึ้นมา ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะบอก time zone คือตัวนี้ JSON ตัวนี้จะเป็นตัว ที่ ตัวนี้เหมือนเหมือนกับเป็นเป็นตัวบันทึก ตัวบันทึกนะครับ เป็นตัวบันทึกข้อมูล หรือว่า pattern ของสคริปต์เรานะครับ ตัวนี้ ก็คือเป็นตัวที่เก็บพวก dependency นะครับ อ่าแล้วก็เก็บ log แล้วก็ runtime เวอร์ชันแปดนะครับ เดิมตัวนี้ ของท่านนะถ้าท่านไม่ได้ตั้งเป็นเอเชียนะครับ มันจะเป็น เป็นอเมริกานะครับ เป็นของเป็นของอเมริกาให้ท่านแก้ไขใหม่นะครับ เนาะให้แก้ไขตามนี้นะครับ A ตัวใหญ่ S I A นะครับ แล้วก็ slash B A N G K O K Bangkok แบบนี้นะครับ เห็นไหมไม่ต้องเซฟนะครับ เพราะว่ามันกลับมาเป็นตัวเดิมนะครับ ไม่ต้องบันทึกเนาะ แต่ท่านแก้ไขแล้วให้กดบันทึกด้วยนะครับ หรือกด Ctrl S Command S ก็ได้แล้วแต่ท่านนะครับ พอเราแก้ไขได้อย่างนี้เสร็จปั๊บนะครับทำไมต้องมาแก้ แก้เพราะว่า เวลา เวลาที่เราใช้กับสคริปต์เนี่ย มันจะเพี้ยน นะครับ หลายท่านที่ทำโปรเจกต์อ่ะแล้วมันเพี้ยน เวลามันเพี้ยนนะครับ ไปตั้ง trigger เรื่องต่างๆเนี่ย แล้วมันเพี้ยนเนี่ย ก็คือประมาณนี้ครับเนี่ย ให้มาแก้ตรงนี้ให้เป็น โซนของเราซะนะครับ แล้วทีนี้ พอเราแก้เสร็จปั๊บเซฟเสร็จปั๊บ เราจะให้ตัว Apps Script นี้มันหายไปได้ยังไง เราก็กลับมาที่การตั้งค่าโครงการเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ติ๊กตัวนี้ออกอ่าตัวนี้ พอกลับไปที่การแก้ไขก็จะไม่มีแล้ว โอเคนะครับ อันนี้บอกแล้วเนาะอ่า ถัดไปนะครับจะเป็นเรื่องของ library เนาะเราสามารถเขียน library ได้นะครับ โดยการที่ สร้างเป็นรหัสนะครับ แล้วก็เอา copy copy มาวางตรงนี้นะครับ พอมาวางเสร็จปั๊บเนี่ยแล้วกดค้นหา ตรงนี้ไม่มีนะ อันนี้ครูอันแค่อธิบายเพิ่มเติมนะครับ พอเรากดค้นหาเสร็จปั๊บเนี่ย เขาก็จะกดเพิ่ม พอกดเพิ่มเนี่ย จะขึ้นเป็นเวอร์ชัน Library จะขึ้นเป็นเวอร์ชันตรงนี้นะครับ เราการเขียน Library ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมอีกทีนึง แต่ว่าเราสามารถเอาโค้ด ที่เป็น Library ของคนอื่นนะ มาใช้ได้ นะครับ ตรงนี้เอามาใช้ได้ ซึ่งอำนวยความสะดวกได้เยอะมาก ในประเทศไทยเรา ก็มี Developer หลายคนนะครับที่เขียน Library เนาะ หลายๆคนก็เราสามารถเอา Library ตรงนี้มาใช้ได้นะครับ แล้วก็ไป call ฟังก์ชันของ Library มาใช้ ก็สะดวกขึ้นนะครับ ไม่ต้องเขียน เองเยอะแยะเนาะ อ่ะต่อไปนี่เป็นบริการนะครับ หรือ Service เนาะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อเป็นพวก เอส ดี เค หรือเป็น เอ พี ไอ ของ Google Workspace ที่ ที่ต้องอำนวยความสะดวกให้นะครับ อย่างเช่น Drive เอ พี ไอ เช่นเราทำงานกับ Google Drive อย่างเงี้ย เราจะเอา เราดึงข้อมูลจาก Google Drive มาแสดงโดยใช้ Apps Script เนี่ย เราจะต้อง ต้องเรียก Drive เอ พี ไอ มาใช้ด้วยนะครับ หรือว่า Gmail อ่า Calendar เห็นไหมครับ ข้างหลังจะตามด้วย เอ พี ไอ หมดนะครับ Doc เอ พี ไอ Sheet เอ พี ไอ Slide เอ พี ไอ เนาะตัวนี้ก็จะเป็น เอ พี ไอ ที่เราสามารถดึงมาใช้ได้ YouTube อะไรพวกนี้เราใช้ได้หมดนะครับ เนาะ อันนี้ก็จะเป็น หลายๆตัวที่ที่จำเป็นต้องใช้ควบคู่กับการเขียน Google Apps Script นะครับ เดี๋ยวก็จะได้เรียนเพิ่มเติมในถัดๆไปในขั้น สูงขึ้นไปนะครับเนาะ อ่ะโอเค ต่อไปตรงนี้เป็นการเรียกใช้นะครับ พอเราเซฟฟังก์ชันเสร็จปั๊บเนี่ย อันนี้เดี๋ยวครูจะทำให้ดูก่อนนะครับ logger อ่ะตัวนี้มันทำงาน ยังไงนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายก่อนเนาะ พิมพ์ให้ดูก่อน อ่า Hello อ่ะ อย่างนี้นะครับ เราก็บันทึกเนาะ ตัวส่วนของปุ่มเรียกใช้เนี่ย ก็คือการ เรียกใช้ ฟังก์ชันที่เราตั้งชื่อไว้ ตรงนี้ที่เราตั้งชื่อไว้ก็จะจะเห็นว่า get data อย่างนี้นะครับ เราใช้ในการที่จะทดสอบนะครับ อย่างเช่นครูอัน สั่งให้แสดงอย่างนี้นะครับ เราก็กดเรียกใช้ พอกดเรียกใช้นะครับ ท่านต้องจำไว้อย่างหนึ่ง ครั้งแรกในการเรียกใช้ Google Apps Script นะครับ ไม่ว่าท่านเรียก อะไรก็ตามเนี่ย มันจะเป็นโหมด Developer เพราะฉะนั้นเราจะต้องได้รับ การอนุญาตสิทธิ์ก่อนนะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เรียกใช้แอปอะไร นะครับ เรายังไม่ได้เรียกใช้ Spreadsheet App หรืออะไรก็ตามนะครับ เนาะ มันก็ยังไม่ได้อนุญาตสิทธิ์นะครับ เดี๋ยว ในเรื่องถัดๆไปครูอันก็จะสอนนะครับ ตัวแก้ปัญหาตัวนี้ครับก็จะแก้ปัญหาการบกพร่องของฟังก์ชันพอเรากดเรียกปั๊บเนี่ย ก็จะบอกว่า มีการข้อบกพร่องตรงไหนบ้างนะครับ แล้วเราก็ไปดูว่า โอเค ระบบของเราที่เราเขียนไปเนี่ยโค้ดของเรามันมีข้อบกพร่องตรงไหน เขาก็จะแจ้งเราว่าจะต้องแก้ตรงไหนบ้างนะครับ ส่วนตรงนี้การบันทึกดำเนินการนี่นะครับ เราก็ สามารถกดนะครับเนี่ยกด ซ่อนได้ ตัวที่เรา เขาเรียกว่าการแท็บ execution log ขึ้นมานะครับ แล้วก็ปิดเปิดได้นะครับ อ่าแล้วก็มีการใช้เครื่องมือแบบคลาสสิกได้นะครับ อ่าอันนี้ก็ คงไม่ได้ไม่ได้อธิบายนะครับ เพราะว่าครูก็คงจะใช้เครื่องมือแบบใหม่นะครับ อ่ะก็กลับ เนี่ยครับ อันนี้คือหน้าตาแบบแบบเก่านะครับ เราก็ปุ่มรันตรงนี้แต่ว่า เราจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เพราะว่า สมัยนี้ก็จะไม่ไม่ได้มี ใช้ตรงนี้แล้วนะครับ เพราะว่าเนี่ยเวอร์ชันสมบูรณ์ กันยา สองพันยี่สิบสอง นะครับ เราจะปิดเครื่องมือ Apps Script เวอร์ชันนี้โดยสมบูรณ์ ในเดือนกันยา สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สอง เพราะฉะนั้นเปลี่ยนไปใช้แบบใหม่เลยครับ เดือนกันยานี้ เดือนนี้เดือนสิงหานะครับ ที่ครูอันอัดวิดีโอนี้เนาะ ก็แนะนำว่าให้ใช้เครื่องมือแก้ไขแบบใหม่ไปเลยนะครับ อ่ะ โอเคเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นแถบตัวนี้ก็จะเป็นแถบการเอ่อ deploy ให้เป็นเว็บแอปนะครับ หรือ deploy เป็นตัวอะไรก็แล้วแต่เนาะ มาตรงนี้จะเป็นปุ่มนะครับ ตรงนี้เราสามารถแชร์ได้ ก็ให้สิทธิ์ให้อะไรก็แล้วแต่เรานะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้แชร์เนาะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นการสนับสนุนเราก็จะไปดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อ่า แล้วตัวนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะเปลี่ยนแอปไปใช้ตัวไหนนะครับ อ่า โอเคเนาะ อันนี้ก็แนะนำแบบแอปที่เป็น Google App Script นะครับ ที่เป็นไฟล์ standalone นะครับ ถ้าเรากลับไปดูที่ Google Drive นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะเป็นชื่อ Introduce เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เราก็ลากเข้าไปเลยนะครับ ลากเข้าไปในรวมโปรเจกต์ตัวนี้นะครับ ย้ายไปเลยนะครับ ก็จะเข้าไปอยู่ในโปรเจกต์เนาะ อันนี้เป็นโปรเจกต์ที่แจกนะครับ โอเค เดี๋ยวจะยืดยาวนะครับ เดี๋ยวเราจะเรียนอีกในวิดีโอถัดไปก็จะยังเป็นการแนะนำอยู่นะครับ เนาะ เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ